ในระดับจักรวาล การชนและการรวมตัวของกาแล็กซีเป็นกระบวนการปกติ โดยเฉพาะในยุคต้นของจักรวาล ที่กาแล็กซีอยู่ชิดกันมากกว่า ปรากฏภาพการรวมตัวทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ในภาพถ่ายจากกล้องฮับเบิลและจากแบบจำลองเชิงคอมพิวเตอร์ นักวิจัยสรุปว่าในภาพรวมของจักรวาล การชนเกิดบ่อย และมีบทบาทสำคัญต่อวิวัฒนาการของกาแล็กซีทั้งหลาย เช่นการสร้างกาแล็กซีขนาดใหญ่ จากการรวมตัวของกาแล็กซีขนาดเล็กหลายครั้งติดต่อกัน ไทม์ไลน์เหตุการณ์สำคัญของมิลกี้เวย์เรียงตามลำดับเวลา เก่าไปใหม่ หนึ่ง ยุคเริ่มต้น การรวมตัวของเมฆก๊าซและดาวดวงแรก หลังบิ๊กแบง หลังบิ๊กแบงประมาณไม่กี่ร้อยล้านปี แก๊สและเมฆความหนาแน่นเล็กๆ เริ่มยุบตัวเกิดดาวและระบบย่อย ทางช้างเผือกในรูปแบบดั้งเดิม เกิดจากการรวมตัวหลายขั้นตอนของโครงสร้างขนาดเล็กเหล่านี้ ซึ่งเป็นกระบวนการพื้นฐานของการก่อตัวกาแล็กซีตามแบบจำลองจักรวาลวิทยา สอง คราเคน การรวมตัวช่วงต้น ประมาณ สิบเอ็ดพัน ล้านปีก่อน งานวิจัยเชิงจำลองและการวิเคราะห์ข้อมูลดาวจากภารกิจเช่นไกอา ชี้ว่ามิลกี้เวย์เคยรวมตัวกับสิ่งที่นักวิจัยตั้งชื่อว่าคราเคน เป็นกาแล็กซีดาวแคระขนาดใหญ่ที่ถูกดูดกลืนเมื่อประมาณ สิบถึงสิบสอง พันล้านปีก่อน ยุคต้นของกาแล็กซีของเรา ผลของมันคือการเติมมวลและการสร้างชั้นโครงสร้าง ที่กลายเป็นพื้นฐานให้กับกาแล็กซีที่เราเห็นตอนนี้ งานสำคัญเกี่ยวกับคราเคนถูกนำเสนอโดยครูยิเซนและทีมในปี สองพันยี่สิบ และได้รับการยืน